คนนู้นคนนู้นไอ้คนนู้นอะเจ็บที่โครงให้หมอดูดีกว่าครับ รถมีประกันไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็เจอกันโรงพักอยู่แล้ว
จำไม่ได้พี่ตกใจครับ
คือเรามาจากทางนี้หรือทางนี้
จำไม่พี่พี่ไปกล้องจอนดูแล้วตกใจจำไม่ได้ว่าว่าครั้งตรงไหนอ่ะ
คันนี้
ตรงมาจากทางเกาหลี
อ๋อคันคันนี้ผ่า
ใช่ฝั่งนู้นเขาไฟเหลืองอยู่ไงเขาก็ผ่านมาเลยฝั่งนี้ออกไป
ตามจริง
คันนี้มากี่คน
มาหกคน
คันเนี้ย
อันนี้มาสอง
อันนี้สอง
รถกระบะป้ายแดงมาจากไหนอะ
ป้ายแดงมาจากตับบทครับ
แล้วขณะนั้นไฟไฟไฟทางไหนเขียวเหลืองใครใครใคร
ฝั่งนี้ฝั่งทับบทไฟเหลืองครับ
ไฟเหลืองแต่ฝั่งที่รถกระบะขาว
ไฟแดงครับ
ผ่าเลยชนเลย
ครับ
เราเราจอดอยู่ติดไฟแดง
ครับ
แล้วก็โดด
เราจะไปไฟไฟ
เราหนีไหม
ครับ
พอรถชนแล้วก็โดดเลย
ผมก็โดดออกเลย
โอเค
มันหมุนมาครับ